และรุ่นสุดท้ายนั่นก็คือนี่เลยนะคะ Wave 125i นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่า สีใหม่ก็มีนะคะ เปลี่ยนแปลงใหม่ก็เยอะนะคะ ใครที่เป็นสายประหยัดน้ำมันนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า Honda Wave เนี่ยคือขึ้นชื่อในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ เรามาดูกันในส่วนของสีนะคะ ซึ่งตัวล้อแม็กนะคะ เปิดตัวมาทั้งหมด4สีนะคะ นั่นก็คือสีแดงเทานะคะ สีขาวแดงแล้วก็สีดำเทานะคะ ซึ่งตัวที่อยู่ตรงหน้านะคะ ฝั่งนี้นะคะ ตัวแรกนะคะเป็นสี เทาน้ำเงินนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นสีใหม่นะคะ เพราะว่าตัวสีเทานะคะ ปรับมาจากเบาะที่เป็นสีดำนะคะ มาเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ก็บอกเลยว่าดีไซน์ของเขาก็ดูสวยมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวล้อซี่นะคะ เดี๋ยวเราไปฝั่งล้อซี่กันบ้างนะคะในส่วนของล้อซี่นะคะ มีทั้งหมด 3 สีนะคะ นั่นก็คือสีแดงนะคะ บอกเลยว่าสีแดงเป็นสีแดงสดนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนมีตัวจริงมาเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ แล้วก็มีสีดำนะคะ ส่วนที่จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านสเปคกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือในส่วนของสีนะคะ ซึ่ง ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนั่นก็คือสีเทาน้ำเงินนะคะ ที่เพิ่มมาเพราะว่าจากตัวเดิมเป็นเทาดำนะคะอ่ะแล้วก็ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของสีแดงล้อซี่นะคะ เพราะว่าในส่วนของสีจะแตกต่างจากตัวเดิมนิดนึงนะคะ และก็ที่สำคัญในส่วนที่เปลี่ยนแปลงแล้วแบบเห็นได้ชัดนั่นก็คือหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าเพิ่มหน้าปัดแบบดิจิตอลมาด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าชื่นชอบในส่วนของความล้ำสมัยนะคะ บอกเลยว่าต้องจัดตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็เพิ่มมาให้อีก 1 จุดนะคะสำหรับใส่ขวดน้ำนะคะ หรือว่าใส่ของใส่โทรศัพท์อะไรแบบนี้ได้นะคะ จุดที่เปลี่ยนใหม่นั่นก็คือในส่วนของไฟท้ายนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ ใครที่ ชอบนะคะ สนใจแบบส่องสว่างแบบเบรกปุ๊บมีคนรู้ปั๊บเลยนะคะ ก็ต้องจัดเป็นตัวนี้นะคะส่วนถัดมานะคะเป็นระบบการสั่นสะเทือนแบบใหม่นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่า เพิ่มระยะของการใช้โช้คอัพนะคะ ซึ่งจะทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยทรงตัวได้ดีเยี่ยมนะคะ ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านราคานะคะ ใครที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ก็แนะนำนะคะ ทักมาที่เพจนะคะ ชาญยนต์ทุกสาขาได้เลยนะคะ จองเพียง 500 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้นะคะ 0819743003 นะคะ เป็นเบอร์ฝ่ายโปรโมชั่นบริษัทชาญยนต์นะคะ ก็อยากให้มาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย